ทั้งๆที่ไม่ใช่ผู้สร้างนวัตกรรม แต่ทำไม Singapore ถึงกลายเป็นประเทศที่อาจได้รับประโยชน์สูงสุดในยุค AI แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวของ Singapore นั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube ThairathMoney ไว้ก่อนนะคะ ทุกคนคะ เทปนี้จะพาออกเดินทางกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องเล่าที่ระดาอยากจะมาแชร์จาก media trip ที่เพิ่งไปมากับ Google Cloud ที่ Singapore ค่ะ เพราะนี่คือโมเดลที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโต ธุรกิจขยาย และประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นไปพร้อมกัน แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะประเทศนี้ความก้าวหน้าสำหรับเขาไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญ วันนี้เราจะมาลองแกะวิธีคิดและวิธีทำของเขาไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะระดาอยากจะเท้าความเพื่อให้ทุกคนที่ฟังเนี่ยได้ต่อจิ๊กซอว์กันไปทีละชิ้น ทีละชิ้น เพื่อที่สุดท้ายแล้วจะได้เข้าใจค่ะว่าภาพใหญ่ที่ Singapore กำลังทำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอย้อนแบบนี้ค่ะว่าในปี 1965 Singapore เป็นประเทศเล็ก ๆ ที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลยใช่ไหมคะ สิ่งเดียวที่เขามีในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เรารู้ก็คือเรื่องของคน ตลอดเวลาที่ผ่านมา Singapore เขาก็เลยลงทุนในเรื่องของการศึกษาอย่างหนัก ดึงดูดคนเก่งจากทั่วโลก จนปัจจุบันนะคะ Singapore ก็กลายเป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย แต่ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนอีกครั้งเพราะ AI ค่ะ ดังนั้น Singapore จึงต้องเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ปี 2025 นี้นะคะ Singapore ครบรอบ 60 ปีแห่งความเป็นเอกราช ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานายกลอเรนซ์ วองเขาใช้โอกาสนี้นะคะ ในการออกมาประกาศวิสัยทัศน์สำคัญต่อประเทศ ในการกล่าว National Day Rally เป็นครั้งแรกหลังจากชนะการเลือกตั้ง ซึ่งเขาเน้นย้ำประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการเขียนพิมพ์เขียวทางเศรษฐกิจใหม่ในยุค AI นั่นเองค่ะ
But we're not going to sit back and resign ourselves to being mere bystanders in a world shaped by others.
ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ แต่ว่าเป็นแผนงานจริงของประเทศที่กำลังเผชิญความท้าทายรอบด้านทั้งในเรื่องของสงครามการค้า ภาษี ภัยคุกคามจากเทคโนโลยีใหม่ๆ ต่อแรงงานดั้งเดิมด้วยสำหรับเขานะคะ AI คือเทคโนโลยีที่สำคัญแห่งยุคสมัยค่ะ มันเหมือนกับไฟฟ้าเมื่อ 100 ปีก่อน เหมือนกับอินเทอร์เน็ตเมื่อ 30 ปีก่อนนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำงานและการปฏิสัมพันธ์ของเราอย่างลึกซึ้ง แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะเขาเน้นย้ำค่ะว่าท้ายที่สุดกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจของเราคือ งาน งาน และงาน นี่คือภารกิจอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ ทุกคนคะจากทริปที่ระดาไปมานะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ use case จริงที่มีการเอา AI มาปรับใช้ในระดับประเทศ ซึ่งบอกว่าไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยหรูนะคะ แต่เป็นการลงมือทำที่มี KPI ชัดเจนและวัดผลได้จริงค่ะ การขยับของรัฐบาล Singapore จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วิสัยทัศน์ แต่เป็นกลยุทธ์เชิงปฏิบัติที่กำลังเปลี่ยนเศรษฐกิจและชีวิตของผู้คนแบบเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งระดาจะสรุปทั้งหมดนี้นะคะ ออกมาเป็น 3 ประเด็นสำคัญ ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจกันอย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะว่า Singapore กำลังเขียนพิมพ์เขียวใหม่ในยุค AI อย่างไรค่ะ ประเด็นที่ 1 รัฐบาลต้องนำก่อน หนึ่งในคำถามที่หลายคนยังถามแล้วก็มีความกังวลกันตลอดเวลาคือการที่ AI จะมาแย่งงานคนใช่ไหมคะ ก็เป็นที่กังวลกันทั่วโลกแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับ Singapore เนี่ยเขากลับคิดตรงข้ามนะคะพวกเขาใช้ AI เพื่อสร้างงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวระดาจะยกตัวอย่างให้ฟัง ก็คือว่าท่าเรือ Singapore เนี่ยเดิมพนักงานคนหนึ่งเนี่ยควบคุมเครนหนึ่งเครื่องใช่ไหมคะ ตอนนี้มีการฝึกใหม่ให้ควบคุมเครน แล้วก็ยานพาหนะหลาย ๆ คันจากระยะไกลด้วย AI ผลลัพธ์ก็คือว่าผลิตภาพเพิ่มขึ้น ปลอดภัยขึ้น และที่สำคัญค่ะ เงินเดือนเขาสูงขึ้นด้วย อีกตัวอย่างก็คือที่สนามบินชางฮีค่ะ ตรงนี้จะมีการทดสอบใช้ AI ในการจัดสัมภาระอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ให้หุ่นยนต์มาแทนที่คนงานนะคะ แต่ให้คนงานเนี่ยกลายเป็น supervisor ที่ควบคุมระบบ AI แทนค่ะ ที่น่าทึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้คนปรับตัวกันเองนะคะ ที่บอกว่า AI มาจะต้อง up skill reskill แต่รัฐบาล Singapore ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ เขามีโครงการยกตัวอย่างเช่น Skill Future Program รัฐบาลเนี่ยลงทุนมหาศาลในการยกระดับทักษะ ทุกคนเนี่ยจะได้เครดิตฟรีเพื่อไปเรียนใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็น Level Up Program โดยเฉพาะคนอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ ตรงนี้จะได้ทั้งเครดิตแล้วก็ค่าเบี้ยเลี้ยงในการฝึกอบรม เพื่อช่วยให้เปลี่ยนอาชีพหรือว่ายกระดับทักษะได้นั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเขานะคะเริ่มต้นจาก National AI Strategy 2.0 ที่เปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคม 2023 ค่ะ ต่อมาเนี่ยก็ประกาศว่าตั้งเป้าลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์ Singapore ใน 5 ปี จากแผนที่ประกาศเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็มีการลงมือทำจริง ๆ แบบวัดผลได้ด้วยค่ะ และในงานที่ไประดาได้ฟัง speech ของคุณโจเซฟินทีโอซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารและสารสนเทศ Singapore ค่ะ เขามีการแชร์insight ที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ โดยบอกว่าทุกวันนี้ข้าราชการ Singapore กว่า 1 ใน 3 ใช้ AI Chatbot ในการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ และมี AI bot ย่อยอีก 18,000 ตัวที่ช่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ตอบคำถามประชาชนไปจนถึงวิเคราะห์ข้อมูลนโยบายเลยล่ะค่ะ สิ่งสำคัญที่เราเห็นนะคะ คือคนไม่ได้ตกงาน แต่ได้งานที่ดีขึ้นค่ะ ประเด็นที่ 2 Partnership ระดับโลก Singapore เขาเป็นประเทศที่ผูกมิตรกับทุกคนและใช้จุดแข็งทางภูมิศาสตร์เป็นข้อได้เปรียบ ในงานที่ระดาไปนะคะ ก็มีคุณโทมัสคูเรียนซึ่งเป็น CEO ของ Google Cloud เขาก็มาประกาศบนเวทีเลยค่ะว่า Singapore นี่แหละจะเป็นประตูที่จะนำ AI เนี่ยไปสู่เอเชีย
If you look at the top 10 AI labs in the world, 9 of the 10 are our customers.
ต้องบอกว่า Google Cloud ดูแล AI Lab ชั้นนำของโลกกว่า 9 จาก 10 แห่งนะคะ แล้วก็เขาก็เลือก Singapore เนี่ยเป็นฐานของเอเชีย และ Singapore ก็เพิ่งเป็นประเทศแรกในเอเชีย และกลุ่มประเทศแรก ๆ ของโลกนะคะ ที่ได้ Data Residency Guarantee สำหรับ Gemini 2.5 Flash คือแทนที่ข้อมูลจะต้องส่งไปประมวลผลในสหรัฐนะคะ ตอนนี้สามารถประมวลผลใน Singapore ได้เลย ทั้งเก็บข้อมูลประมวลผลก็อยู่ในประเทศนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีหน่วยงานความมั่นคงอย่าง CSIT HTX GovTech นะคะ ตรงนี้จะเป็นประเทศแรก ๆ ของโลกเลยที่ได้ใช้ Gemini on Google Distribute Cloud แบบ Air Gap ซึ่ง Air Gap เนี่ยจะเป็นระบบที่ตัดขาดจากอินเทอร์เน็ตโดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ที่ไม่มี Wi-Fi ไม่มีสายแลน ไม่มีทางเชื่อมต่อออกไปข้างนอกได้เลย แต่ยังสามารถใช้ AI ที่ทันสมัยที่สุดได้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คราวนี้นะคะก็จะเป็นเคสของภาคธุรกิจกันบ้างนะคะ อย่าง DBS Bank เนี่ยตรงนี้เลื่องชื่อมาก เพราะว่าเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่บอกเลยว่าเขามีการเอา AI มาใช้อย่างเต็มรูปแบบเลย ยกตัวอย่างเช่น Customer Service นะคะ มีการใช้แชทบอทตอบคำถามกว่า 80%โดยไม่ต้องใช้คนแล้ว โดยพวกเขามีการคาดว่า AI จะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ Singapore ในปีนี้ โดยใช้ Vertex AI ของ Google Cloud ร่วมกับแพลตฟอร์มข้อมูลของตัวเองที่ชื่อว่า ADA หรือว่า Advancing DBS with AI นะคะ ที่ช่วยให้การทำงานเร็วขึ้น และการตัดสินใจแม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากธนาคารแล้วนะคะ เราไปดูฝั่ง retail กันบ้างอย่าง Fairprice Group ค่ะต้องบอกว่าทริปนี้นะคะระดาได้มีโอกาสไปดู Store of Tomorrow นะคะที่ Punggol Digital District ค่ะ ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาเอา AI มาใช้ทั้งร้านเลยล่ะค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็จะมี AI agent ช่วยกันทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Smart Cart Assistant นะคะ รถเข็นอัจฉริยะที่รู้ว่าเราซื้ออะไรไปแล้ว แล้วก็แนะนำสินค้าที่ลืมซื้อค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าดาดาซื้อขนมปังนะคะ แต่ว่าลืมซื้อเนยเนี่ย คือมันก็จะรู้เลยแล้วก็แนะนำมาให้นะคะ พร้อมทั้งบอกโปรโมชั่นบอกส่วนลด รวมไปถึงถ้าหาสินค้าอะไรไม่เจอนะคะ ก็สามารถให้นำทางไปหาสินค้าที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็น Wellness Assistant นะคะที่ช่วยเราเนี่ยวิเคราะห์สุขภาพองค์รวม แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเราด้วยนะคะ หรือว่าอันนี้เลยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคอไวน์จะต้องชอบนะคะ ก็คือ Digital Wine Sommelier นะคะ เป็น AI ที่ช่วยเลือกไวน์ด้วย เวลาเราไปซื้อเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องยืนงงอยู่ว่า เอ๊ะ วันนี้เมนูอาหารแบบนี้จะ pairing กับอะไรดีนะคะ นอกจากนี้นะคะในงานเบื้องหลังของ Fairprice เนี่ยเขามีการทำ Creative Agent โดยใช้ AI ของ Google เนี่ยสร้างโฆษณา ตรงนี้เนี่ยสามารถลดเวลาได้ 10 เท่า แถมลดต้นทุนได้100เท่าเลยละค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเข้าไปดูเนี่ยใน IG ของเขาเนี่ยก็จะเห็นโฆษณาที่ขึ้นมา ก็เป็น AI ทำทั้งนั้นแหละค่ะ แม้ว่า Singapore จะไม่ได้เป็นผู้สร้างเทคโนโลยีเองนะคะ แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ประยุกต์ใช้ที่เก่งมากเลยละค่ะ แถมยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งประชาชน เอกชน แล้วก็รัฐบาล ทุกคนได้ประโยชน์ไปพร้อม ๆ กันด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมกันต่อระดาขอพักขายของแป๊บหนึ่งนะคะ ใครอยากหาอะไรดื่มสนุกๆ มีอะไรให้เคี้ยวต้องนี้เลย ป๊อปปุกกลิ่นองุ่นเคียวโฮ ดื่มปุ๊บเคี้ยวปั๊บ สนุกปั๊บ ประเด็นที่ 3 AI Agent บริการประชาชน อีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยค่ะทุกคนคือการได้เห็นการทดลอง Agentic AI ซึ่ง Agentic AI เนี่ยไม่ใช่แค่ AI ที่ตอบคำถามนะคะ แต่เป็น AI ที่ทำงานแทนเราได้จริงๆ ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลร่างอีเมล ค้นหาข้อมูลหรือแม้แต่ทำ workflow ที่ซับซ้อนก็สามารถทำได้ค่ะ โดยรัฐมนตรี TO นะคะ ยกตัวอย่างว่าจริงๆอ่ะปัญหาของเขาคือว่ามันมีpain point อยู่ว่าคนทำธุรกิจจะต้องขออนุญาตหลายกรมใช่ไหมก็งงว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง เขาก็จะมีการเอา AI agent เนี่ยจัดการให้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหาข้อมูล นัดหมายติดตามผล หรือว่าจะเป็นเคสของนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ แทนที่จะเสียเวลาไปกับงานเอกสาร ตรงนี้ก็ให้ AI มาช่วย เพราะนักสังคมสงเคราะห์จะได้มีเวลาไปดูแลคนจริง ๆ แต่ก็ต้องระวังค่ะ ระวัง AI อาจจะทำอะไรที่เราไม่ได้สั่งนะคะ เขาก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่า AI Agent Sandbox ร่วมกับ Google โดย Singapore กำลังจะเป็นประเทศแรก ๆ ที่จะได้ทดลอง Project Mariner ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็น Browser Control Tool นะคะ พูดง่าย ๆ ว่าเป็นการใช้ AI คุมคอมแทนคนนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ GovTech Singapore ก็มีการนำไปทดลองใช้ในภาครัฐนะคะ ในที่ที่ปลอดภัย มีการศึกษาความเสี่ยง หาวิธีป้องกันก่อนเอาออกมาใช้จริงนั่นเอง จากสิ่งที่เราได้เล่าไปได้แชร์กับทุกคนไปนะคะ ก็เป็นการเล่าจากสิ่งที่เห็นมาในมุมมุมหนึ่งที่ Singapore นะคะ จากที่เขาเองเนี่ยก็เคยเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่ไม่ได้มีทรัพยากรอะไร แต่ก็สร้างทุนมนุษย์ จนทุกวันนี้เขากลายเป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนอีกครั้ง วันนี้พวกเขากำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในยุค AI ด้วย 3 คีย์สำคัญด้วยกัน 1. AI เพื่อสร้างงานไม่ใช่แย่งงาน 2. จับมือบริษัทเทคระดับโลก ใช้ประเทศเป็นหับเชื่อมเอเชีย 3. ลงทุนในคนให้โตไปพร้อมกับเทคโนโลยี อย่างที่นายก Singapore บอกชัดค่ะว่าเราจะไม่ยอมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์และ Google Cloud ก็หนุนหลังด้วยการเลือก Singapore เป็น Launchpad ของ AI ในเอเชียด้วย ซึ่งความสามารถในการรวมเทคโนโลยีกับทักษะของมนุษย์เข้าไว้ด้วยกันแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ Singapore ยังคงความสามารถในการแข่งขัน ดึงดูดการลงทุนคุณภาพสูง และสร้างงานที่ดีให้กับคนในชาติได้ด้วยค่ะ ส่วนประเทศไทยถ้าไม่รู้จะเอายังไง ลองใช้ AI มาบริหารประเทศดูไหมคะ เผื่อว่าจะไว้ใจได้มากกว่ามนุษย์กันเอง <laughs> ติดตามเรื่องราวที่จะพาคุณไปไขความลับ ถอดรหัสธุรกิจแห่งโลกนวัตกรรม กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดติดตาม ThairathMoney ไว้ทุกช่องทางนะคะ